หลายคนอาจจะเริ่มอยากหันมาใช้รถไฮบริดกันบ้างแล้ว เมื่อรู้แล้วว่าระบบไฮบริดช่วยให้รถทั้งแรงและประหยัดขนาดนี้ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจกัน เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่า ระบบไฮบริดในโลกนี้มันมีอยู่กี่แบบกัน รถยนต์ที่ใช้ระบบไฮบริดคือรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ผสมผสานพลังงานน้ำมัน ซึ่งปัจจุบันระบบไฮบริดแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือระบบไฮบริดเต็มรูปแบบ Full Hybrid System หรือ Toyota Hybrid Synergy Drive ซึ่ง Toyota ถือเป็นเจ้าแรกของโลกที่ผลิตรถยนต์ไฮบริดเพื่อจำหน่าย ซึ่งปัจจุบันเป็นเจเนอเรชันที่ 2 แล้ว และระบบไฮบริดแบบเสริม Mild Hybrid System หรือ IMA ทั่วไป หากเปรียบเทียบกันแล้ว ระบบ Full Hybrid จะเหมือนกับผู้ใหญ่ 2 คน ช่วยกันปั่นจักรยานทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบที่สมบูรณ์ แต่ระบบ Mild Hybrid จะเปรียบเหมือนเด็ก ช่วยผู้ใหญ่ปั่นจักรยาน ขณะรถจอด ระบบ Full Hybrid เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงาน ระบบไฟฟ้าและระบบปรับอากาศ จะใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไฮบริดเท่านั้น แต่ระบบ Mild Hybrid เครื่องยนต์ต้องติดเป็นระยะ เพื่อใช้ในระบบปรับอากาศ ด้านช่วงออกตัวและช่วงความเร็วต่ำ ระบบ Full Hybrid ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว เพื่อให้เครื่องยนต์ออมแรงไว้ แต่ระบบ Mild Hybrid เครื่องยนต์ต้องทำงานตลอดอย่างไม่มีหยุดพัก เพราะมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังไม่พอ ส่วนช่วงที่ต้องเร่งความเร็วหรือใช้ความเร็วสูง ระบบ Full Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยเครื่องยนต์ทำความเร็วร่วมกันเป็นทีมอย่างลงตัว และให้กำลังสูงสุดถึง 205 แรงม้า แต่ระบบ Mild Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงแค่ช่วยเครื่องยนต์ทำงาน แต่ความเร็วและกำลังที่ได้รับจะไม่เท่าระบบ Full Hybrid ด้วยการออกแบบแบตเตอรี่ไฮบริดให้มีอายุการใช้งานยาวนาน เหมาะสมกับคนไทย จึงหมดกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุง และยังการันตีแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี แบบไม่จำกัดระยะทาง วันนี้ไฮบริดไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเปลี่ยนใจมาใช้ไฮบริดเพื่อคุณ เพื่อโลก Full Hybrid ต้อง Toyota Hybrid